เฮ้ยพี่ผมเกมค้างอยู่เลย
ตอนนี้ผมจบเกมแล้วเนี่ย
รู้ไม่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 รู้
impostor คนเดียวพี่ ปิดไมค์ครับปิดไมค์ ไม่เห็นทาร์ด้วยเหี้ยอะไรบ้างวะ
อะไรวะ ตาต่อตา
เดี๋ยว
ทำไมมันเร็วยังวะ
เขียวเข้มเขียวเข้ม เขียวเข้ม
โอเคเขียวเข้ม
ฮะ
เขียวเข้มมีอะไร
เขียวเข้ม ตาหน้าต่อตาเลย มีอะไรแก้ตัวไหม ไม่มีมั้ง
เชื่อพี่ทุกอย่าง
ถ้ามีอะไรแก้ตัวผมก็จะลดโทษให้หน่อยนึงนะครับ
ผมมีสแกน MedBay ครับ
ฮะสแกนอะไรเหรอ
ไม่ทันแล้ว
อ้าว
อ้าว
ไอ้สัตว์
อ้าว
ไม่ทันแล้ว
ไม่
สแกน MedBay
สแกนอะไรคืออะไรวะไม่รู้จัก ไม่รู้แต่กูเห็นว่ามึงอยู่กับศพอะแค่นั้นแหละ
เดี๋ยว
เกมยังไม่จบเลย
แล้วเสียใจด้วย
คุณขวางกลัวเกมมันยังไม่จบเลย
ยูวินวิน
แล้วจบแล้ว
ไอโนวิน
ใครวะไอ้เหี้ยไม่ใช่เขียวเข้มแล้วใครวะกูกี้
โคตรแค้น
งอดครับ
แต่ก็ดีเหมือนกันได้เล่น Roblox เร็ว
เมื่อกี้ไม่น่าดูมัวดูแต่แผนที่เลย แม่ง ใส่ใส่ร้ายผิดคนอีก มันเอาคืนกูแน่ อ๋อไฟดับ อ้าว
เออ
เจอที่ไหน
เจอศพกับตาครับผม
เจอตรงไหน
อยู่ตรงสตอร์
อ่า เจอกับต้าใช่ไหม
ลงมา
อ่า
ใช่แล้ว
อ่า
แค้น
แล้วตอนนี้อ๋อมีอยู่คนเดียวละ ไปแอโร่มึงแน่นอน
ได้โอเคโอเคโอเคผมก็ว่าใช่อยู่เพราะว่ามันเพิ่งเดินมาเลยเมื่อกี้
แล้วยังแอโร่มึงเลยมีอะไรแก้ตัวไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ห้อง navigator
โหวต
อะไรนะยังไงนะ
ครับยกมือขึ้นนะผม
ไม่ไม่ไม่ขนาด impostor คนเดียวโอ้โหทำไมคุณเล่นอย่างเงี้ยผมผมใส่ร้ายผิดคนเลยเห็นไหม
บ๊ายบาย
คุณแอโร่
ถ้าไม่ใช่สีส้มผมโหวตสีขาว
ไม่ต้องโหวตผม สีส้ม
ผมเนี่ย
วินวินวิน
โคตรแค้น
โหวตสีขาว
ไม่ใช่ไม่ใช่กู
เอ้า
อะไรวะเฮ้ยมันเป็นใครอะเมื่อกี้มันก็อยู่กันแค่นั้นมันเป็นใครวะสีแดงเหรอใช่สีแดงเหรอโอ้ชิบหายแล้วไงเอออย่าอย่าบอกผมเลยครับไม่ใช่ผมผมเพราะว่าสีแดงผมว่าสีแดง
ไม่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 บ้าพี่พี่พูดผมทำไม
ไม่ไม่ไม่ผมผมผมว่าสีแดงผมผมว่าสีแดง
ไม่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 ใช่ผมครับผม
สีแดงสีแดงสีขาวทำภารกิจอ่าไม่เชื่อไม่
สีขาวสีแดง
ไม่ไม่มึงมึงไปเดินดูกูทำภารกิจได้เดี๋ยวมันขึ้นแถบแน่นอนมันขึ้นแถบแน่นอน
ไม่ใช่กูขอร้องขอร้อง
เดี๋ยวกูมีภารกิจตรงแอดมิน
ไม่
เชื่อกู
สีขาว
ไม่ไม่เพราะสีแดงสีแดงเนี่ยเชื่อกูสีแดง
ไม่ไม่ไม่
สีแดงชนะเลย
สีขาวก่อน
มันร้อนตัวเนี่ยมันร้อนตัวเห็นไหมเนี่ยมันร้อนตัว
สีขาวก่อน
สีแดงสีแดงเชื่อกู
ไม่ไม่
สีแดง
ไม่ใช่มอส
เฮ้ยแล้วมึงเสียใจอีเหี้ยไอ้สตางค์มึงจำไว้เลยนะมึงอย่าไปรัดต่อไปถ้ากูเป็น
มึงบ่อยแปลกๆกูว่ามึงไม่แล้วแหละ
ต่อไปต่อไปสีแดง
ไม่ไม่ไอ้บอสไอ้มอสพวกกูไม่ใช่กูจริงๆเว้ยถ้าถ้าถ้ามึงหมดกูพวกมึงโคตรโคตรควายอ่ะเอาดิ
อะไรไอสัตว์กูตายไปแล้วไอ้เหี้ย
กดปุ่มคนหนึ่งดิ
ไม่ใช่กูขอร้องไม่ใช่กูเว้ยเจ้ากูสักครั้งเถอะไอ้พวกลิงบาบูนนี่เฮ้ย
ไม่ทำภารกิจแล้วรอดูมันกด
กดปุ่มให้หน่อย
กดปุ่มให้หน่อย
ว่าอะไร
ไอ้เหี้ยสุดท้ายมันเป็นมึงไอ้ชาติสตางค์ไหนมึงบอกว่ามันเดินเดินไปกับมึงตอนเจอศพไหนบอกว่าเดินไปกับมึงมึงรวมหัวกันเหรอ
จริงเหรอ
โคตรแค้น
ในแล้วห้องไฟพี่ไม่เห็นจริงเหรอ
กูเห็นไอ้สีเขียวกูเห็นสีเขียวอยู่ไงกูแบบกูเปิดดูแผนที่อยู่อะ
จะออก
จู่สีส้มเฉย
เหี้ยแล้วกูไม่ใส่ใส่ลายทุกคนอะ
พวกลิงบาบูนเลย
ใส่ลายทุกคนอะ
เฮ้ยใครเอาสีแดงไป
นำน้ำตาลี
แดงมาสีแดง
ใส่ลายทุกคน
ไม่
เหลือคนหนึ่งใครวะไม่เข้ามา
ได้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 
ไอพอดไอพอดปะไอพอดมาดีกว่าใครวะอ๋อแอโร่ไป
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
กูตายได้
ดูโฆษณานานไปหน่อยฮะ
ฆาตกรฆ่าคนเดียวที่เหลือโหวตออกหมดเลย
เออกูฆาตกรคนที่สองเองอะ
เหี้ยเลยเลย
มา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 เอ้ยอืมยิงปิ้วๆอือหือ
เจอตรงไหนครับ
ผมว่า self report ว่ะพี่พี่ผมว่า self report ว่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฟังกูก่อนนะฟังกูก่อน
self report ก็มาไอ้เหี้ย
กูอยู่ตรง upper engine ไว้แล้วกูก็เดินลงมาแบบเห็นสีม่วงอยู่ในคนเดียว
เออ
จู่ๆก็แบบสีดำก็ปาดแรดเข้าไปเลย
เอโร่ฉลาด
สีดำอะไรพี่โอ้พี่อะ self report อะ
เปล่า
อ๋อ
เปล่าสีดำหรือเปล่า
ไม่รู้อ่ะลองสีดำดีกว่า
สีดำหรือเปล่า
อยากลอง
ลองจังเลยสีดำอ่ะได้กลับ
ผมมีสแกนนะ
ตามนั้นละเกม
ไม่ทันแล้ว ไม่ทันแล้ว
โอ้เล่นไม่เป็นไอ้เหี้ยเนี่ยโอ้รีบฆ่า
เออ
ไปรีบฆ่ากูเกินเห็นไหมบอกแล้วมึงแค้นกูอ่ะมึงแค้นกูอ่ะรีบฆ่ากูเกินอ่ะเอาเอากูคนแรกเลยอ่ะเอากูคนแรกเลยอ่ะ
อะไร
คิดยังไงเอากู บอกแล้ว
โอ้โห
เล่นยังไงของคุณเนี่ยเล่นยังไงของคุณเนี่ย ฮะได้คืนนี้เหงอ
ได้แค่นี้เหรอ
ได้คืนนี้เหงอ
แต่ก็ดีแหละ
ไปมึงนับหนึ่งถึงสิบไปมันได้มากดละ
หนึ่ง
สองสามสี่ห้าเจ็ดแปดเก้าสิบ
โอเคไป
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยว
สุดยอดเลยวะ
เล่น Roblox เล่นเนี่ย
เอ้ย
รีบกันจังเลย
ไอ้เหี้ยตาตามมึงโดนกูนี่
ได้หมด
ปิดไมค์หรือเปล่า
มันมากระจุกอยู่ที่เดียวเลย อีฆ่ายากเล่นยากมันมีคนเดียวเนี่ย น้องพศลาก่อนประหนึ่งศพมุดท่อ
เดี๋ยวกันนะ
ตรงไหน
เมื่อกี้เหมือนมีคน มันอยู่ตรงทางเดิน electric
ตรงไหนวะ
มีรถอีกเหรอ
เออมันเหมือน
electric นี่คือไอไอไอห้องซ่อมไฟปะ
เออใช่
ทำไมพูดภาษาไทยอะครับ
กูเห็น เห็นอะไรอ่ะสีแดงหรือว่าไม่ก็สีส้มนี่แหละเมื่อกี้เห็นลาง
เมื่อกี้
อุ้ยเอาแล้ววะเอาแล้ววะ
เมื่อกี้เหมือนเห็นมีคนเดินผ่าน store มา
สีส้มก็เป็น
ไอห้องห้องน้ำมันอะ
กูขอภาษาไทย
ๆไม่
แต่ไม่เห็นชื่ออะ
คือมันมันไม่มันฆ่าปุ๊บ
ใคร ห้องน้ำมันภาษา
เดินเข้าไปในห้อง
คือผมไปทางซ้ายอ่ะผมไปทางซ้ายสุดอ่ะ
เออ
แล้วผมก็เห็นสีส้มมันอยู่ขวามุมบนเลยอะ
เออ
เฮ้ยซ้ายมุมบน
แล้ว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 ใครใครไปทางซ้าย มึงเดินสวนใคร
ผมเดินถวนไอ้สีฟ้าไปแต่ผมตอนนั้น
สีแดงอยู่ไหนเมื่อกี้เห็นมึงเดินไปทางซ้ายทางขวาเปล่า
ตอน ไม่ไม่สีไปทางซ้าย
สีแดงเหรอ
ไปทาง Upper Engine
แล้วสีส้มอ่ะสีส้ม
สีส้มมีสแกน
ผมเห็น
สีส้มอยู่ med bay
Upper Engine เลยอะ
อ่ะสีใคร
ส่วนสีดำพอดี
ใครมีสแกนนะใครมีสแกนนะ
สีส้มสีส้ม
อ้า
ผมมียิงอุกกาบาตพี่
อ๋อสีส้มสแกนเหรอ
โอเค
ผมมี
งั้นสีแดง สีแดง
ไม่ไม่ไม่บ้าไม่ไม่ไม่ใช่กูไว้อยู่ว่าบวยกูไม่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 
งั้นงั้นสีงั้นอย่าเพิ่งโหวตตัวอย่าเพิ่งโหวตตัวสีเขียวอ่ะ
ฮะ
กูไม่ไม่ไม่กูไม่ใจเลย
สีขาวแล้วกันสีขาว
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเอาเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
ที่กูถ่ายสีส้มอยู่อะสีส้มมันอยู่ข้างล่างอะข้างล่างสุดตรงนี้ตรงที่
ไอ้สตาร์เมื่อกี้มึงอยู่ไหน
สีส้มอ่ะ
มาถึงตรงไหนผมอยู่ห้องแมดบีอะ
ถ้าสีขาวมัน
ไม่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 ตอนนี้กูสงสัยคือมึง self self report หรือเปล่ามึง
ถ้าสีขาวมันปั่นไฟเสร็จ แล้วมันก็เดินตาม
self report หรือเปล่า
ไม่ไม่ผมมียิงอวกาศพี่มา
ไม่ไม่ไม่ตาตาไม่ใช่
ฆ่าเองโหวตเองหรือเปล่าไอ้เหี้ย
เออ
ตาไม่ใช่ตาไม่ใช่
ไม่ไม่ ไม่
ตาไม่ใช่
โอล่าเมื่อกี้สีเขียวอ่อนก็อยู่ผมอ่ะ
เออกูอยู่กับตา
อ่ะ
ผมอยู่แมดบี
กู skip นะ
อ่า
กับสีส้มเลย
หลักฐานไม่มากพอไอ้เหี้ย
งั้น skip ก่อนนะ
เออ
ได้ได้
โอเคผมมียิงอวกาศนะ
กูได้กูสีด
เราจะไม่เสียคนอีกต่อไป
โอเคโอเคเอาไปดูไปดูสแกนก่อนไปดูสแกนก่อนไปดูไอเว็บสแกนก่อน
ำอ่ามามาสีส้มสแกนได้
ให้นั่นแหละให้ฆาตกรนั่นแหละให้ฆาตกรมาฆ่าสักคนก่อนแล้วกัน
เออเดี๋ยวฆ่ามึงก่อน
ไม่ไม่ไม่ดูไอเว็บดูไอเว็บสแกน
<laughs> ใครเป็นฆาตกรฆ่าเฮียไอ้สีแดงก่อนนะ
สีส้มได้สีส้มสแกน
ไอ้เหี้ยนะ
เกือบละ โอ้ยเดือดติด สแกนนานยังวะ อ้าวหลุดไปหนึ่ง
อุ้ย
เจอตรงไหน
ศพอยู่ไหน
โคตรแค้น
ที่ไหนอ่ะ
ตรงขวาล่างขวาล่าง
ไอพอดมึงหลุดใช่ไหม
ใช่
กูเห็นสีขาวเดินไปก่อนเว้ยก่อนหน้านี้
เดี๋ยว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 กูอยู่ห้องแอดมินไอสัตว์
เออ
ใช่ไหม
เห็นสีขาวอยู่ห้องแอดมิ
อยู่กับ
ไม่เพิ่งเดินมาเลยสีขาวเพิ่งเดินมาจากแอดเพิ่งเพิ่งเข้าเดินเข้าแอดมินอะแบบเพิ่งเพิ่งเพิ่งเสร็จร้อนๆเลย
นนะ อ๋อ
ไม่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 กูเดินกูเดินมาดูในแอดมินแล้วกูเห็นมีสองคนอยู่ไอห้องด้านล่างตรงขวา
เอาเหรอ กูอยู่กับสีเขียวอะสแกนแล้วด้วย
ถ้าไม่ขาวก็ดำ
รอผมดูนะมันมีแค่คนเดียวเองอะ ไอ้ขวามุมล่าง
มีสองคนไอสัตว์มีสองคน
อ๋อเหรอ
กูอยู่กูอยู่กับส้มนะเว้ยมึง
อ่ะเห็นไหม
เลยใช่อยู่กับเสื้ออยู่กับเขียวอ่อนเนี่ยเขียวอ่อนไม่ใช่เลย
เดี๋ยว
ผมว่าสีม่วงว่ะ
เออกูอยู่กับไอ้ส้ม
เฮ้ยเดี๋ยว
ไม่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 
ผมผมอยู่คาเฟ่เทเรีย
ตาตาไม่ใช่ตาไม่ใช่
ไม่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 
เออเอาเหรอ
ไม่ไม่มึงอ่ะไม่ไม่สีขาวก็ไม่สีขาวก็สีดำอ่ะ
ไม่ไม่กูว่า ไม่ไม่กูว่าเขียว
สีขาว
กูว่าเขียวเขียวไอ้เหี้ย
เขียวอยู่กับกูไม่ใช่แล้ว
ไม่ก็เขียวมันอาจจะฆ่าก่อนแล้วมันไปหามึงไงแล้วมันก็เดินมาสองคนอยู่ตรงนั้นพอดีเลย
ไม่มันอยู่กับกู มันมัน stick กับกูตลอดเวลาเลย
ใช่กูนี่แหละ
ใช่เหรอ
เออกู
เออสีขาวตัวตอนนี้
ฆาตกรสองคนวะเนี่ยไอ้เหี้ยเหมือนเมื่อกี้เนี่ยฆาตกรสองคนเนี่ย
เออฆาตกรสองคนวะเนี่ย
เดี๋ยวฆาตกรคนเดียวสีขาวแน่นอน
ฆาตกรสองคนวะเนี่ยเอ้ยคนตายพูดได้ไงวะ
ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ สีขาวครับ
โหวตใครอ่ะ
ไม่กูว่าสีเขียวไอ้เหี้ย
เอ้า
ผมจะเชื่อพี่มอส
เอ้ย ว่าสีขาวอ่ะเอาไงวะ
ว่าสีเขียวไอ้
เออ
เดี๋ยวกู
เหี้ย
ว่าสีขาวเอาไงวะ
ผมผมเชื่อพี่มอสผมเชื่อพี่มอส
เออถ้ากูถ้ากูเป็นกูฆ่าสตางค์คนแรกเลยไอ้เหี้ย
อ๋อ
<laughs> ใช่ใช่
สีขาวก็สีดำอ่ะเชื่อกู
ถ้ากูเป็น
ไม่สีขาวก็สีดำ
สีชมพู
ไอ้เหี้ยไม่ไม่สีนั้นก็สีม่วงนะไอ้เหี้ย
ไม่ใช่สีดำ
เดี๋ยวนะ
ถ้าเป็นผมเป็นจริงๆผมฆ่าพี่มอสนานแล้ว
ไม่ไม่ อ่า
เอ้า
อ่า
ไอ้เหี้ยโฮลีบาบูนี้
It is my E D.
ฮะ
ปิดไมค์ดิวะ
หึ
สีม่วงยิงปืนสีส้มสแกน
สีขาว
<laughs> เหลือแค่คนเดียวแล้วสีดา
ใช่เหรอสีดำมึงอย่าใส่ร้ายกูอย่างนี้เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ผมถ้าสีขาวถ้าเป็น
ไม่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 ใช่แล้วมึงใส่ร้ายกูอย่างเงี้ย
ไม่ไม่โหวตสีขาว ถ้าถ้าเป็นผมจริงๆอ่ะ เดี๋ยวมันจบแล้วพี่พี่
เดี๋ยวดูนะ
ไอ้เหี้ยตรงนี้น่าจะจึ๊กมึงก่อนนะไอ้สัส
อืม
จบแล้ว
ดูนะ
แหม
พี่